โฟกัสวันเดียวชนะทั้งชีวิต คลิปนี้จะเป็นคลิปทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายชีวิตที่เราอยากได้ทั้งชีวิตของเราเลย แค่เราเอาชนะตัวเองได้ในทุกๆวันนะคะก็สามารถสำเร็จได้ดั่งที่ใจคิดค่ะเริ่มที่พื้นฐานก่อนนะคะ
เรา แต่ก็ต้อง
การมีเป้าหมายชีวิตก็เหมือนการมี GPS ค่ะการตั้งเป้าหมายรายปี รายเดือนและรายวันคือระยะทางแล้วก็เวลานะคะ บวกกับการลงมือทำพัฒนาตัวเองเรียนรู้ทำซ้ำสม่ำเสมอจนเกิดวินัยค่ะ หน้าที่หนึ่งเดียวของเรานะคะ คือทำทุกอย่างให้มันชัดเจน ให้ใครที่ยังไม่เห็นภาพชีวิตตัวเองชัดเจน ไปดูคลิปย้อนหลังก่อนทำ dream board นะคะ ต้องรู้สิ่งนี้ฝันแนบไปให้แล้วเป้าหมายความฝันแล้วก็เป้าหมายชีวิตของเราเนี่ยคือสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยนะคะ
การเห็น
เพราะมันคือทิศทางคือ GPS ของชีวิต เห็นภาพตัวเองให้ชัดเจนนะ แล้วก็ทำ dream board แล้วก็เขียน The Secret เห็นความฝันตัวเองบ่อยๆนะคะ หลอกสมอง hack สมองให้มันจำว่าเราต้องการสิ่งนั้น ต่อมาย่อความฝันของเราค่ะ เป็นรายปีเลย ดูซิว่าไอ้เป้าหมายความฝันของเราอะเราตั้งเป้ากี่ปี มันต้องมีระยะทางบวกเวลาใช่ไหมเราไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว ความฝันของเราก็เช่นกันสัก 5 ปีพอไหมอะแล้วปีนี้ทำอะไรบ้าง ย่อยรายปีเป็นรายเดือน มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภากรกฎากุมภาเอ้ยมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาจริงเราเคยคิดล่วงหน้าไหมคะว่าแต่ละเดือนของเราเดือนหน้า2เดือนหน้าชีวิตเราจะเป็นยังไง
เอาจริง
ทีนี้เราก็ย่อยมาตอนเดือนเมษาแล้วไวมากเลยทุกคนจะกลางปีแล้ว เป็นผู้ชนะรายเดือนได้เราก็ต้องเป็นผู้ชนะรายวันให้ได้ก่อนจ้ะรายเดือนมาเป็นรายวันรายวันย่อมาเป็นช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงกลางคืน และสิ่งที่สำคัญที่สุดของวันคือการเรียงลำดับความสำคัญค่ะมี
เรา
24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ต่างกันที่สิ่งที่ทำในแต่ละวันเห็นไหมคะเป้าหมายชีวิตของเราเนี่ยถ้ามันจะใหญ่แค่ไหน มันก็แค่สำคัญที่เราทำวันนี้เราทำอะไร สิ่งที่เราทำในแต่ละวันเนี่ยมันส่งผลต่อเป้าหมายระยะไกลของเราหรือเปล่าเพราะถ้าย้อนกลับไปจากที่เขียนมาทั้งหมดเห็นไหมคะรายวันส่งผลต่อรายเดือนรายเดือนส่งผลต่อรายปีและรายปีส่งผลต่อเป้าหมายของภาพชีวิต คิดภาพให้ใหญ่ค่ะแล้วกลับมาโฟกัสในสิ่งที่ทำในแต่ละวันกันนะคะ